ระบบอาวุธ RBS-70 เป็นระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศแบบพกพาที่ออกแบบโดยประเทศสวีเดน มีชื่อเต็มว่า Robot System เจ็ดสิบ โดยถูกพัฒนาขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และประจำการครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ระบบนี้ได้รับการออกแบบให้ใช้งานโดยทหารภาคพื้นดินในการป้องกันภัยคุกคามทางอากาศระดับต่ำถึงปานกลาง โดยเฉพาะจากเครื่องบินเจ็ตเฮลิคอปเตอร์และโดรนโดยจุดเด่นที่สุดของระบบ RBS-70 คือเทคโนโลยีการนำวิถีด้วยลำแสงเลเซอร์แบบ beam riding ที่มีความต้านทานต่อการรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์หรือการติดต่อลวงได้สูงมาก ถือเป็นระบบที่มีความแม่นยำและน่าเชื่อถือในระดับสูง ระบบ RBS-70 ได้เข้าประจำการในกองทัพไทยเพื่อตอบสนองต่อความจำเป็นในการป้องกันภัยทางอากาศระยะประชิด ทั้งในระดับยุทธวิธีและระดับยุทธศาสตร์ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ไม่สามารถใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศขนาดใหญ่หรือราคาแพงได้ เช่นพื้นที่ห่างไกลพื้นที่แนวหน้าหรือบริเวณสถานที่ยุทธศาสตร์อย่างสนามบินทหารและศูนย์บัญชาการ ตัวระบบของ RBS-70 ประกอบด้วย สาม ส่วนหลักได้แก่แท่นยิงขาตั้ง สาม ขา Tripod Launcher กล้องเล็งแบบ optical หรือแบบรวมเลนกลางวันและกลางคืน และตัวจรวดขีปนาวุธซึ่งบรรจุอยู่ในท่อยิงพร้อมใช้งาน ระบบนี้มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการประมาณ สองถึงสาม นาย โดยเจ้าหน้าที่หลักหนึ่งนายจะทำหน้าที่ควบคุมการเล็งยิงด้วยกล้องนำวิถีแบบเลเซอร์ ตัวขีปนาวุธจะรับสัญญาณเลเซอร์จากกล้องเล็งของเจ้าหน้าที่ และเดินทางตามลำแสงดังกล่าวจนกระทั่งถึงเป้าหมาย ความเร็วของจรวดอยู่ที่ประมาณมัคสองหรือมากกว่า สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งทำให้สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับเป้าหมายด้วยเรดาร์พกพาหรือเชื่อมโยงเข้ากับเรดาร์จากยานเกราะหรือศูนย์ควบคุมส่วนกลางได้ ทำให้การเตือนภัยล่วงหน้าและการสั่งยิงสามารถทำได้แบบรวมศูนย์หรือแบบแยกหน่วยอย่างยืดหยุ่น ประเทศไทยได้จัดหาระบบ RBS-70 มาตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพื่อเสริมความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพบก โดยเฉพาะในส่วนของกองพันปืนต่อสู้อากาศยาน กองพลทหารราบ และบางส่วนในหน่วยรบพิเศษและหน่วยป้องกันชายแดน โดยระบบนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในการตอบสนองต่อภัยคุกคามทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการเฝ้าระวังทางอากาศ การสกัดกั้นอากาศยานที่ล่วงล้ำเข้ามาในน่านฟ้า หรือการปกป้องพื้นที่สำคัญจากการโจมตีด้วยอาวุธปล่อยนำวิถี ตัวขีปนาวุธ RBS-70 รุ่นดั้งเดิมมีพิสัยยิงประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน เมตร โดยสามารถยิงได้ในทุกสภาพอากาศ และมีความแม่นยำสูงแม้ในเวลากลางคืนหรือตอนมีฝนตกหนัก อย่างไรก็ตามกองทัพไทยได้อัปเกรดระบบ RBS-70 บางส่วนเป็นรุ่น BOLIDE ซึ่งเป็นรุ่นพัฒนาขึ้นในช่วงต้นทศวรรษ สองพัน โดยมีพิสัยยิงเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ เก้าพัน เมตร และสามารถสกัดเป้าหมายที่บินสูงถึง ห้าพัน เมตร ได้อย่างมีประสิทธิภาพจุดเด่นของรุ่น BOLIDE คือการเพิ่มความเร็วของขีปนาวุธให้สูงถึงมัคสองและการปรับปรุงระบบนำวิถีให้ตอบสนองต่อเป้าหมายที่มีความเร็วสูง เช่นเครื่องบินไอพ่นหรือขีปนาวุธร่อน ในด้านการใช้งานจริง RBS-70 ได้รับการทดสอบและฝึกฝนอย่างต่อเนื่องในกองทัพไทย โดยมีการจำลองสถานการณ์การป้องกันฐานทัพ สนามบินและพื้นที่สำคัญทั้งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการจะได้รับการฝึกอย่างเข้มงวดในด้านการตรวจจับเป้าหมาย การเล็งเป้าการควบคุมกล้องเลเซอร์ และการจัดการระบบยิงเพื่อให้สามารถทำงานได้ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดและรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีการฝึกซ้อมร่วมกับประเทศพันธมิตรอย่างสวีเดน สิงคโปร์ และออสเตรเลีย เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และพัฒนาศักยภาพของระบบต่อสู้อากาศยานให้เทียบเท่าระดับสากล หนึ่งในจุดแข็งของ RBS-70 คือความสามารถในการต้านทานการรบกวนจากสงครามอิเล็กทรอนิกส์ เนื่องจากระบบ Beam Riding ไม่อาศัยสัญญาณนำวิถีแบบอินฟราเรดหรือคลื่นวิทยุที่อาจถูกลวงหรือรบกวนได้ง่าย การที่ตัวขีปนาวุธติดตามลำแสงเลเซอร์โดยตรงจากกล้องเล็งของผู้ยิง ทำให้ศัตรูแทบไม่มีโอกาสในการหลบหลีกหรือตัดสัญญาณนำวิถีได้เลย แม้แต่ในสภาวะที่มีการปล่อยเป้าลวง หรือใช้ระบบอำพรางความร้อน ในด้านยุทธวิธี RBS-70 ถูกออกแบบให้สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกรวดเร็ว โดยสามารถติดตั้งบนยานยนต์ล้อ สี่คูณสี่ หรือใช้กำลังคนขนย้ายแบบแบ่งส่วน โดยใช้เวลาติดตั้งในพื้นที่จริงไม่เกิน สอง นาที และสามารถยิงเป้าหมายได้ภายในไม่กี่วินาทีหลังจากตั้งระบบเสร็จ การถอดและเคลื่อนย้ายก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็วเช่นกัน ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับการใช้งานในพื้นที่ที่มีการเคลื่อนกำลังบ่อยครั้ง หรือมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนจุดยิงเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตอบโต้จากฝ่ายตรงข้าม กองทัพไทยยังมีแผนที่จะปรับปรุงระบบ RBS-70 ให้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุด คือ RBS-70 เอ็น จี หรือ New Generation ซึ่งเป็นรุ่นที่มีระบบติดตามเป้าหมายอัตโนมัติ Auto Tracker เพิ่มกล้องตรวจจับความร้อนแบบ Day Night Sight และเชื่อมโยงเข้ากับระบบเครือข่ายการสื่อสารแบบดิจิทัล เพื่อประสานการป้องกันภัยทางอากาศในภาพรวม ทั้งยังมีระบบบันทึกภาพการยิงเพื่อการประเมินผลย้อนหลัง ซึ่งช่วยให้การฝึกซ้อมและการวางแผนยุทธวิธีในอนาคตมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น แม้ว่าระบบ RBS-70 จะถูกออกแบบมาในช่วงสงครามเย็น แต่ความสามารถในการปรับตัวและอัปเกรดทำให้ยังคงมีความทันสมัยและสามารถรับมือกับภัยคุกคามในยุคปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นโดรนลาดตระเวนขนาดเล็ก ขีปนาวุธร่อน หรือแม้แต่เครื่องบินรบยุคที่ สี่ RBS-70 ในบริบทของกองทัพไทย จึงเป็นหนึ่งในระบบหลักที่ช่วยเติมเต็มช่องว่างในการป้องกันภัยทางอากาศ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ระบบเรดาร์ระยะไกลหรือระบบป้องกันอัตโนมัติขนาดใหญ่ไม่สามารถครอบคลุมได้อย่างทั่วถึง ความแม่นยำความคล่องตัวและต้นทุนที่เหมาะสมทำให้ RBS-70 ยังคงเป็นทางเลือกที่สำคัญสำหรับการป้องกันน่านฟ้าไทยในระยะประชิด ท้ายที่สุดระบบ RBS-70 ที่ประจำการในกองทัพไทยถือเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังสำหรับการป้องกันภัยทางอากาศ โดยเฉพาะในยุคที่ภัยคุกคามทางอากาศมีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงเร็วและซับซ้อน การมีระบบที่พร้อมตอบสนองอย่างรวดเร็ว มีความต้านทานต่อการรบกวน และสามารถทำงานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ถือเป็นหัวใจของยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ RBS-70 จึงไม่ใช่แค่ระบบขีปนาวุธพกพาแต่คือโล่พิทักษ์น่านฟ้าสำหรับประเทศไทยอย่างแท้จริง หากคุณต้องการให้ฉันแปลกลับเป็นภาษาอังกฤษ หรือจัดรูปแบบใหม่เป็นสคริปต์สำหรับวิดีโอ YouTube เพิ่มเติมแจ้งมาได้เลยครับ